ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและขอให้สนุกกับการรับชมคลิปขอบคุณครับ หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคลหรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า ในช่วงดึกสงัดของคืนคืนหนึ่ง ชายสามคนกำลังเดินทางไปที่ไหนไม่มีใครรู้ ด้วยเส้นทางการเดินลัดเลาะตามแนวเขา แล้วก็ได้มาหยุดลงที่ทุ่งกว้าง ด้วยความอ่อนล้าสามหนุ่มที่เดินมาไกลก็ต้องหยุดพักแต่ทว่าหนึ่งในสมาชิกอย่างไอ้คำผานมันได้พูดออกมาว่า ข้าว่าเดินพ้นทุ่งนี้ไปพวกเราก็น่าจะหาทางออกจากป่านี้ได้แล้วนะเพื่อน จากนั้นไอ้แสงก็พูดออกมาว่า ข้าก็ว่ามันเองแหละรีบพักแล้วก็รีบไปกันเถอะ ก่อนที่ไอ้คำล่าจะพูดเสริมมาอีกคน อดทนกันอีกหน่อยนะพวกเราเดี๋ยวก็พ้นป่านี้แล้ว พักเหนื่อยได้สักพักมันก็เริ่มหายเหนื่อยจึงได้ลุกขึ้นแล้วก็รีบเดินหน้าต่อไป แต่เมื่อเดินมาได้สักพักสามหนุ่มก็ต้องมาหยุดลงเพราะปรากฏว่ามีกระดูกของมนุษย์กองอยู่ตรงหน้า เมื่อเห็นอย่างนี้มันทั้งสามคนก็ได้แต่อ้าปากค้าง และท่าทางก็เหมือนกับนัดแนะกันไว้ราวกับบอยแบนด์เกาหลี จากนั้นพื้นดินตรงหน้าที่มันกำลังยืนอยู่ ก็ปรากฏว่ามีหินสีทองโผล่ขึ้นมา และสิ่งนี้ก็ได้ดึงความสนใจออกจากโครงกระดูกของมนุษย์ หน้าตาที่เคยตกใจก็กลายเป็นดีใจจนออกนอกหน้าโดยที่ไม่ได้คิดว่าทองนั้นโผล่ขึ้นมาได้ยังไง และในขณะที่สามหนุ่มกำลังสนใจกับก้อนหินสีทองนั้นก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมายืนอยู่ทางด้านหลังหรือว่าด้านหน้าของไอ้คำผาน มันก็เลยเป็นคนแรกที่ได้รับเกียรติจากเจ้าของบ้าน และด้วยความที่มันเป็นคนมีน้ำใจต่อเพื่อนฝูงไอ้คำผานก็ไม่รอช้าที่จะบอกให้เพื่อนทั้งสองหันหลังกลับไปดู ปรากฏว่าเป็นหญิงและชายที่ไร้ใบหน้าที่มายืนอยู่ต่อหน้าของพวกมันทั้งสาม และหนึ่งในสามของผีพวกนั้นก็ได้พูดออกมาว่า ทองนี้เป็นของข้าถ้าพวกเองอยากได้ต้องทิ้งหนึ่งชีวิตไว้ที่นี่ สิ้นเสียงของผีทองเหล่านั้นก็จมลงใต้พื้นดิน ในขณะที่ไอ้คำผานและไอ้แสงกำลังงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไอ้คำล่าก็ได้ทำอะไรบางอย่างราวกับเป็นคำตอบรับของคำที่ผีพูด มันเงื้อมีดที่เตรียมมาฟันเข้าไปที่ไอ้แสง และหลังจากนั้นก็มีสภาพอย่างที่เห็น สมาชิกร่วมวงอย่างไอ้แสงก็ต้องถูกกำจัดเหลือไว้เพียงคู่หูดูโอไอ้คำล่าและไอ้คำผาน ในขณะที่ผีทั้งสามตนก็เลือนหายไป เหลือไว้เพียงแค่ทองที่ถูกวางเอาไว้ และเมื่อทองกองอยู่ตรงหน้าไอ้คำล่าก็คิดการใหญ่ราวกับว่ามันกำลังจะขอแยกวง และตอนนี้ผู้ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเพื่อที่จะได้เป็นศิลปินเดี่ยวนั่นก็คือไอ้คำผาน ก่อนที่มันจะยิ้มแล้วก็นึกในใจ ตำแหน่งศิลปินเดี่ยวต้องเป็นของข้าเท่านั้นโว้ยไอ้พวกโง่ หลังจากที่มันได้แบ่งทองไปขายมันก็ได้มาตั้งรกรากอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และหลังจากนั้นมันก็เริ่มแสดงความมีน้ำใจต่อเพื่อนบ้านทันทีด้วยการแบ่งเศษทองให้คนในหมู่บ้านพร้อมกับบอกว่า ทองพวกนี้ข้าได้มาจากในป่าทุกๆปีมันจะงอกขึ้นมาจากพื้นดินแต่ว่ามันต้องมีสิ่งของแลกเปลี่ยนคือต้องเอาคนไปเซ่นสังเวยให้กับมัน ถ้าอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนข้าจะบอกแต่ว่าถ้าได้ทองมาแล้วต้องมาแบ่งให้ข้า5 ก้อนเพราะว่าเพื่อนของข้ายอมตายเพื่อที่จะได้เอาทองมาให้พวกท่านนี่แหละ เมื่อชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นก็รับปากในเงื่อนไขนี้ และหลังจากที่ชาวบ้านแยกย้ายกันกลับไอ้คำผานก็พูดออกมาว่า ถ้าไม่ติดที่ข้าหน้าตาเหมือนดาวร้ายป่านนี้ข้าสมัครเป็นหมอไปแล้ว หลังจากผ่านไป1 ปีชาวบ้านก็ได้นำเอาเด็กไปเซ่นสังเวยให้กับผีเพื่อหวังที่จะได้ทองที่งอกออกมาจากพื้นดิน และภาพที่เห็นก็คือการนำเอาเด็กเข้าไปอยู่ในหม้อที่ต้มด้วยไฟร้อนๆและกฎเกณฑ์ที่ชาวบ้านตั้งไว้ก็คือใครที่นำญาติมาเซ่นสังเวยก็จะได้เป็นคนที่เก็บทองเป็นคนแรก ถึงแม้ไอ้โตโต้พ่อของเจ้าแดงจะรู้สึกสลดกับเหตุการณ์นี้แต่ทว่าเมื่อเห็นทองงอกขึ้นมาจากพื้นดินสีหน้าของไอ้โตโต้ก็เปลี่ยนไป ราวกับชีวิตของเด็กน้อยเทียบไม่ได้กับเศษหินเศษทองที่พวกชาวบ้านจะได้รับ หลังจากที่เก็บทองเสร็จพวกชาวบ้านก็เดินกลับไป โดยปล่อยให้ร่างที่ถูกต้มจนเหลือแต่กระดูกของเจ้าแดง อยู่กับผีทั้งสามตนและดูเหมือนพวกมันพอใจในสิ่งที่ชาวบ้านทำให้กับพวกมัน หลังจากนั้นไอ้โตโต้ก็ได้นำทองส่วนแบ่งมาให้กับไอ้คำผานตามที่สัญญากันไว้ และหลังจากนั้นผ่านไป1 ปีก็ถึงคิวของป้าศรีผู้ที่เห็นลูกหลานมีค่าน้อยกว่าทอง และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมซ้ำๆจนต้องเร่งให้ภาพเร็วขึ้นราวกับขี้เกียจพากย์หรือว่าหาบทพูดไม่ได้ และจากนั้นกล้องก็จับไปที่หน้าของพ่อใหญ่หลอดที่ส่งรอยยิ้มออกมาในฐานะของเจ้าของคิวถัดไป และแผนการของพ่อใหญ่หลอดก็คือการหลอกใครสักคนที่จะลงไปนั่งในหม้อต้มนั่นก็คือหลานของพ่อเฒ่าน้อยที่อยู่ท้ายหมู่บ้านที่แกไม่ได้รู้เรื่องทองหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ทองพวกนี้ข้าไปเก็บมาแต่เดี๋ยวปีหน้าข้าจะพาแกไปด้วยนะ หลังจากนั้นพ่อเฒ่าน้อยก็ตกกระไดพลอยโจรพาหลานที่ชื่อว่าเจ้าเข้มมาด้วยแต่ทว่าความจริงก็เปิดเผยเมื่อชาวบ้านได้ขอให้พ่อเฒ่าน้อยพาเจ้าเข้มไปนั่งเล่นในหม้อ ถึงตอนนี้พ่อเฒ่าน้อยก็พูดอะไรไม่ออก แต่ก็ยังรวบรวมความกล้าพูดกับชาวบ้านว่า ข้าขอพาหลานนี่กลับนะข้าไม่อยากได้แล้วธงทองอะไรนั่นน่ะ ไม่ได้แกมาถึงขั้นนี้แล้วถ้าไม่อย่างนั้นข้าก็จะต้มมันทั้งสองคนนี่แหละเมื่อเป็นอย่างนั้นพ่อเฒ่าน้อยก็ไม่ยอมหันหลังไปมองที่หลานเพราะกลัวจะเห็นภาพที่บาดตาบาดใจ ในขณะที่แกก็ขอร้องให้ชาวบ้านเปลี่ยนใจ แต่เหมือนอำนาจของทองนั้นทำให้ทุกคนไม่สนใจในสิ่งที่แกพูด เมื่อเป็นอย่างนั้นแกจึงได้พูดกับชาวบ้านว่า ถ้าอย่างนั้นขอข้าเป็นคนต้มหลานข้าเองแล้วกัน หลังจากที่ชาวบ้านก้มๆเงยๆรอดูทองที่กำลังจะผุดขึ้นมา แต่ทว่าเจ้าเข้มกลับสังเกตเห็นตัวทากที่กำลังดูดเลือดอยู่บนคิ้วของพ่อเฒ่าน้อย หลังจากที่ได้ยินหลานพูด จึงได้ฉุกคิดขึ้นมาว่า ไม่มีใครสักคนที่สนใจและจะบอกตนว่ามีทากเกาะอยู่ ถึงตอนนี้พ่อเฒ่าน้อยจึงได้ตัดสินใจวางแผนอะไรบางอย่าง จากนั้นแกก็นั่งลงไปกระซิบบอกกับหลานว่า ถ้าตาบอกให้วิ่งให้รีบวิ่งไปให้เร็วที่สุดนะทางด้านหลังของหม้อนี้ และหลังจากเสียงสัญญาณเจ้าเข้มก็วิ่งไปสุดแรงเกิดในขณะที่พ่อเฒ่าน้อยก็วิ่งลืมแก และทั้งสองก็วิ่งหายวับไปในเงามืดของป่า และก่อนที่ชาวบ้านจะรู้ตัวก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทัน จนกระทั่งผีทั้งสามตัวได้มารอรับเอาเครื่องเซ่นถึงตอนนี้พวกมันถึงกับโกรธจัดเพราะไม่มีเครื่องเซ่นให้จึงได้ร้องโหยหวนออกมาราวกับหนังสยองขวัญที่พอหาดูได้ในช่อง YouTube แต่ทว่าไอ้โตโต้ก็กลับคิดแผนการที่ดีกว่านั้นนั่นก็คือส่งเครื่องสังเวยไปถึง2 คน แต่หลังจากที่จัดการต้มป้าศรีและยายสาก็ไม่มีทองผุดออกมาจากพื้นดิน ถึงตอนนี้พวกชาวบ้านก็ถึงกับโกรธจัดจากนั้นทุ่งผีร้องก็กลายเป็นทะเลเพลิง เช้าวันต่อมาผู้ที่เหลือรอดจากเหตุการณ์เมื่อคืนก็ได้มาโผล่ที่บ้านของไอ้คำผาน และไอ้คำผานก็ออกมาต้อนรับอย่างดีพร้อมกับถามว่า ได้มาเยอะละสิท่าไหนละทองของข้า พวกข้าไม่มีมาให้แกหรอกแต่ที่พวกข้ามาก็หวังจะมาเอาของแกนั่นแหละไอ้คำผาน หลังจากคำพูดของสามหนุ่มไอ้คำผานก็ต้องลงไปนอนกองอยู่กับพื้นและก็มีสภาพอย่างที่เห็น ในขณะที่ผู้มาเยือนทั้งสามคนก็ได้เข้าไปรื้อค้นหวังจะเจอทองที่ซ่อนไว้แต่ทว่าได้เจอแค่เพียงเศษทอง ก่อนที่ทั้งสามจะมีคำพูดว่าทองของข้าเพราะคนที่รู้ที่ซ่อนก็คือไอ้คำผานผู้ที่ไม่เหลือแม้กระทั่งลมหายใจและทองก็กลับไปอยู่ในที่ที่มันเคยจากมานั่นก็คือใต้พื้นดิน และเค้าโครงของเรื่องนี้ก็คือทุ่งผีร้องหรือที่เรียกกันว่าทุ่งผีฮ้องที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านหรือสปป.ลาวที่เมืองคำเกิดหรือในปัจจุบันคือเมืองหลักสาว และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ